สวัสดีครับ
สวัสดี พวกเราคณะนักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม
ขอนำเสนอผลการดำเนินงานนวัตกรรมส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ในหัวข้อสิทธิมนุษยชนกับสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19
ภายใต้โครงการ เยาวชนรุ่นใหม่ใส่ใจและยืนเคียงข้างสิทธิมนุษยชน ของสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ในการดำเนินงานครั้งนี้เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน และยังสามารถสร้างเครือข่ายไปยังครูอาจารย์ นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข
ซึ่งช่วยให้สังคมรู้จักสิทธิหน้าที่ลดภาวะความเดือดร้อนนะคะ เอื้ออาทรต่อกันเพื่อให้สังคมสงบสุข
และยังสอดคล้องกับปีแห่งการรณรงค์ขององค์การสหประชาชาติ ในเรื่องของเยาวชนให้มีส่วนร่วมในการเคารพสิทธิและเสรีภาพนะครับ
ในเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับ พวกเราได้ศึกษาจาก
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 ส่วนที่กล่าวถึงสิทธิเสรีภาพ รวมถึงมาตรา 199 และมาตรา 200 อันเป็นที่มาสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจนถึงปัจจุบันพุทธศักราช 2560
ค่ะ รวมทั้งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 นอกจากนั้นยังศึกษาเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ แนวปฏิบัติมาตรฐานกฎหมาย และความร่วมมือระหว่างประเทศ ว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชน
สิทธิมนุษยชนหมายถึง สิทธิมนุษย์ทุกคนมีมาตั้งแต่กำเนิด ทั้งทางด้านกฎหมาย และความเป็นมนุษย์ที่เกิดมาอย่างถูกต้อง อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ว่าจะเป็น สีผิว เพศ อายุ วัฒนธรรม ภาษา ตามปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ มนุษย์ยังสามารถที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข โดยยึดหลัก 3 หลักดังนี้ 1. สิทธิขั้นพื้นฐาน 2. สิทธิส่วนบุคคล และ 3. สิทธิของพลเมือง
ครับสำหรับสัญลักษณ์ของทีมเรานะครับก็คือเราใช้เป็นนกพิราบขาว นกพิราบขาวก็เปรียบเสมือนความสงบนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่าตรงปากนกพิราบจะคาบกิ่งไม้อยู่ กิ่งไม้ในที่นี้ก็เป็นใบมะกอกนะครับ ใบมะกอกก็เปรียบเสมือนการให้อภัยนะครับ และนกพิราบก็เปรียบเสมือน
ความสันติภาพ
ตาของ ความสันติภาพนะครับ
ครับแล้วก็ปรากฏเห็นนะครับลายแพรวานะครับ ซึ่งอยู่บนตัวนกพิราบนะครับ ลายแพรวานะครับ ก็คือเปรียบเสมือนเอกลักษณ์ของชาวกาฬสินธุ์ของเรานั่นเองครับ อยู่ในส่วนปีกและก็ส่วนหัวครับ
ครับ
ค่ะ ในส่วนของหัวนะคะ ก็คือมงกุฎค่ะ เปรียบเสมือนความสำเร็จความมุ่งมั่นที่เราตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ
และจะสังเกตเห็นได้ว่ามีคำว่า youth นะครับ แปลว่าเยาวชน และคำว่า human rights แปลว่าสิทธิมนุษยชนครับ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในทุกๆกิจกรรมหรือการลงพื้นที่เผยแพร่สิทธิมนุษยชนนะคะ ก็จะเห็นสัญลักษณ์ของทีมเรานะคะ ปรากฏอยู่ในกิจกรรมนั้นๆค่ะ
ครับสำหรับสื่อนวัตกรรมของเรานะครับ เราได้รับโจทย์มาจากส่วนกลางนะครับ ก็คือให้สร้างสื่อนวัตกรรมขึ้นหนึ่งสื่อนะครับ เราจึงได้คิดค้นว่าเราจะนำเสนอออกมายังไงให้ดูแบบแปลกใหม่และไม่เหมือนใครนะครับ เราจึงได้เล็งเห็นศาสตร์และศิลป์พื้นบ้านของเรานะครับ มาสร้างเป็นสื่อขึ้นนะครับ
เรื่องถนัดของเรา
ใช่ครับโดยนำเอามาสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ในบทเพลง
เพลงสาวกาฬสินธุ์ลำเพลินนะครับ ซึ่งเป็นเพลงเก่าของเรานะครับ ซึ่ง
ครับ
พูดถึงนะครับเนื้อเพลงจะพูดถึงเรื่องความสวยงามสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองกาฬสินธุ์ของเรานะครับ
ละจังมาเปิดผ้ามันกังแจ้งสว่าง สีขาวขาว ละสาวกสินมาหา อย่าท่าทางลายเด้อ อย่าท่าทางลายเด้อ โอ้ยพี่ชายมามา มาไปชมดิน มามามาไปชมดินทางกสินบ้านน้องสิลองเว้าสู่ฟังบ่ต้องกังและใจตอนรับคนถึงฤดูปักน้ำสีดังลงทาง
แล้วก็เวลาวิทยาลัยของเรานะครับนำเพลงนี้หรือการแสดงนี้ไปเผยแพร่นะครับ ทุกคนก็จะคุ้นหูนะครับ เราจึงได้นำเพลงนี้นะครับมาแต่ง
มีความเป็น ของเรา
ใหม่ครับ ชื่อเพลงว่าสิทธิมนุษยชนลำเพลินนะครับ เมื่อเรานำการแสดงชุดนี้นะครับ ไปเผยแพร่นะครับ ตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือชุมชนนะครับ ผลตอบรับก็ดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นอายของความเป็นอีสานนะครับ มีหมอลำมีดนตรีครับ
ในส่วนของเรื่องสิทธิมนุษยชนลำเพลินนะครับ ในเนื้อเพลงก็จะบอกถึงเกี่ยวกับเรื่องสิทธิที่เราควรได้รับ สิทธิที่เราไม่ควรละเมิด แล้วก็สิทธิที่เราให้ควรให้ความช่วยเหลือกับผู้อื่น
ให้รู้ว่าเคารพปกป้อง ให้รู้ว่าเคารพปกป้องและอีกอย่างคุ้มครองรักษาสิทธิตนเอง อย่าไปละเมิดคนเหงให้ดูแลตัวเองช่วยเหลือเกื้อกูล
ครับสำหรับใน ภาษาท่าเรานะครับ เราไม่ได้ใช้แค่ภาษาท่าทางนาฏศิลป์อย่างเดียวนะครับ เราได้ใช้ภาษาท่าในภาษามือเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อว่าคนที่ไม่สามารถได้ยินเขาจะได้รับรู้ว่าสิ่งที่เราสื่อสารออกไปเป็นอะไรนะครับ
ความเท่าเทียม
และที่สำคัญนะคะ เราได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนโสตศึกษาเลยนะคะจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะ ที่มาออกแบบภาษามือให้กับเรานะคะ
ขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะ
จะได้เข้ากับเพลง สิทธิมนุษยชน
ลำเพลิน
นะครับ
นวัตกรรมนี้นะคะที่เราทำกันนะคะ ก็จะเป็นทั้งภาษาท่าภาษามือทำนองเนื้อร้องต่างๆที่เราแต่งขึ้นมานะคะ แล้วก็สถานที่ที่เราไปนะคะ ก็จะเป็นพระธาตุยาคูค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ
นะครับ
มันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัว
และยังมีอีกที่หนึ่งด้วยนะคะ
ที่ไหนเหรอครับ
วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ของเรานี่เองค่ะ
บ้านของเรานี่เอง
บ้านของเรานะครับ สถานที่ที่รวมศาสตร์และศิลป์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนาฏศิลป์ไทย การแสดงพื้นบ้าน หรือว่าดนตรีศาสตร์ต่างๆนะครับ รวมอยู่ที่นี่เลยนะครับ
ครับ
นอกจากเราจะนำสื่อนะครับ สื่อนวัตกรรมที่เราได้ทำขึ้นมานะครับ ไปเผยแพร่แล้วนะครับ ในสื่อนั้นนะครับ เราก็ได้สอดแทรกความรู้เข้าไปด้วยนะครับ ก็คือสิทธิทั้ง 5 ด้านนั่นเองนะครับ
สิทธิพลเมืองนะคะคำว่าพลเมืองหมายถึงประชาชนที่อยู่ร่วมกันในประเทศ สิทธิที่จะรักตัวเอง รักเด็กแบบนางงาม สิทธิในยุติธรรมต่างๆค่ะ
ค่ะ สิทธิทางด้านสังคมนะคะ คือ มนุษย์ทุกคนจะต้องได้รับการประกันสุขภาพ ได้รับบำเหน็จบำนาญรวมไปถึงสิทธิในการรักษาพยาบาลค่ะ มนุษย์ทุกคนจะต้องได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ครับสำหรับสิทธิด้านวัฒนธรรมนะครับ เด็กทุกคนจะต้องได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมนะครับ และสิทธิในการแต่งกายตามความชื่นชอบหรือความเชื่อของเรานะครับ สิทธิในการปฏิบัติตามวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อของเรานะครับ สิทธิในการใช้ที่สาธารณะในการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ และสิทธิในการที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับ
ครับสิทธิทางด้านการเมืองนะครับ คือสิทธิในการเลือกใช้วิถีชีวิตของตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และยังรวมไปถึงการจัดการทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับ สิทธิในการแสดงออกความคิดเห็น แบบ อย่างเหมาะสมครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคิดทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรมนะครับ การรวมกลุ่มอย่างเสรี และก็การเลือกตั้งอย่างอิสระครับ
ครับสิทธิด้านเศรษฐกิจนะครับ ก็คือสิทธิในการประกอบอาชีพอย่างอิสระนะครับ ทุกคนมีสิทธิที่จะทำงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาครัฐนะครับ ควรจัดสรรสถานที่นะครับ เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้านะครับ ได้มีร้านค้าหรือมีตลาดนัดในการประกอบอาชีพของตนเองนะครับ และก็ภาครัฐควรจัดสรรที่อยู่อาศัยอาหารการกิน ให้เพียงพอเพื่อที่ประชาชนจะได้ไม่อดอยากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอิสลาพรแถวจตุรัสค่ะ เป็นตัวแทนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ค่ะ และเป็นผู้ร่วมเข้าแข่งขันโครงการเยาวชนคนรุ่นใหม่ใส่ใจและยืนเคียงข้างสิทธิมนุษยชนค่ะ คำว่าสิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด และพวกเขาเหล่านั้นมีความรู้ความเข้าใจอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ แม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนอย่างไรบ้างคะ
ก็บ่มีปานใด แต่ก็มีคร่าวๆอยู่
แบบไหนคะแม่ประมาณไหนคะ
เข้าใจว่าสิทธิมนุษยชนไหมเขาก็เข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนมันต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมกันในสังคม
คนนะครับ ถ้าครูคิดว่าการแสดงออกครับ มันหนึ่งก็ต้องมีขอบเขตของการแสดงออกนะครับ ว่าเราแสดงออกได้มากน้อยแค่ไหนสองเราก็ต้องยึด ตัวบทกฎหมายไว้ว่า เขาห้ามตรงไหนเขามีกฎหมายว่าทำอะไรเราก็อย่าให้มันเกินกรอบเกินเลยไปกว่านั้นนะครับ
ตามสิทธิที่เราควรพึงมี นะครับก็คือหนึ่ง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ ได้รับการดูแล อย่างเท่าเทียมกันก็คือในด้านของการศึกษา
การชีวิตประกันสังคมก็ได้ แล้วก็เรื่องการทำงานแรงงานก็คล้ายๆเหมือนกัน แต่ว่าเราจะอยู่ระดับของแรงงานที่เป็นแรงงานต่างด้าว
และสำหรับการเผยแพร่ของเรานะครับ ก็คือเราได้นำไปเผยแพร่ในสถาบันของเราเองและในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับในส่วนของสถาบันของเรานะครับ หรือวิทยาลัยของเรานะครับ เราได้ไปเผยแพร่ให้กับ ชั้นปริญญาตรีนะครับทั้งสองคณะนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ คณะศิลปศึกษานะครับ ซึ่งเป็นสายครูครับ และก็คณะศิลปะนาฏดุริยางค์นะครับ ซึ่งเป็นสายศิลปินของเรานะครับ ในวันที่จัดงานสานสัมพันธ์น้องพี่นะครับ หรือกิจกรรมรับน้องของเรานั่นเองนะครับ ผู้เข้าร่วม
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เป็นสากลให้สุดโอนให้กันไม่ได้ มันคืออะไร สิทธิมนุษย์นั้นคืออะไรให้จงจำเอาไว้เพื่อโลกนี้โสภาให้รู้ว่าเคารพปกป้อง ให้รู้ว่าเคารพปกป้องและอีกอย่างคุ้มครองรักษาสิทธิตนเองอย่าไปละเมิดข่มเหงให้ดูแลตัวเองช่วยเหลือเกื้อกูล
ปฏิบัติพร้อมกันนะครับ 3 4 ศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ เป็นสากลให้สุดโอนให้กันไม่ได้ บ่แบ่งเสมอภาคสดใส บ่เลือกใครเป็นใคร ไม่จำกัดพึ่งพา ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ในส่วนของขั้นพื้นฐานครับ
ครับ
ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ หรือแล้วก็น้องๆประกาศนียบัตร
ประกาศนียบัตร
วิชาชีพ
วิชาชีพนะครับ ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ เป็นสากลให้สุด โอนให้กันไม่ได้ บ่แบ่งเสมอภาคสดใส บ่เลือกใครเป็นใคร ไม่จำกัดพึ่งพา แล้วก็พอเรานำความรู้แล้วก็สื่อนวัตกรรมนะครับ มา ให้องค์ความรู้ในวิทยาลัยเสร็จแล้วเราก็นำออกไปให้กับข้างนอก
ในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา
ใช่ครับ โดยที่ที่เราไปก็คือโรงเรียนเทศบาล4นั่นเองนะครับ
ใช่
เราก็ได้นำความรู้ สื่อนวัตกรรมของเรานั่นเองนะครับไปเผยแพร่โดยให้ความรู้บรรยายสุดท้ายแล้วก็พาน้องๆทำภาษามือนั่นเองนะครับโดย
ใช่ครับ
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง ออกมาอย่างอยู่เวที
เป็นสากลให้สุด โอนให้กันไม่ได้ บ่แบ่งเสมอภาคสดใส
น้อง
เห็นได้ว่าน้องๆตัวเล็กๆนะครับยังเป็นเด็กประถม
น่ารักมากเลยครับ
ปฐมวัย
ให้ความร่วมมือมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็คือทุกคนตระหนักถึงสิทธิที่เท่าเทียมกันใช่ค่ะ
ครับแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราไปก็คือโรงเรียนผู้สูงอายุนั่นเองนะครับก็คือแม่ๆทุกคนก็คือน่ารักมากนะครับ
โรงเรียนผู้สูงอายุค่ะ
ใช่ครับ
เราก็ได้ไปสร้างความสนุกสนานต่างๆเราไม่ได้นำไปแค่สื่อนวัตกรรมนะครับเรายังได้เอาศาสตร์และศิลป์ของเรานั่นก็คือหมอลำนะครับไปเผยแพร่สร้างความสนุกสนานและสุดท้ายเราก็ได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนให้กับ
ใช่ของเรา
ใช่
แม่ๆนะครับ
โอนให้กัน ไม่ได้ ส่ายหัวด้วยนะครับไม่ได้ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เอาใหม่นะครับ ศักดิ์ศรี ความเป็น มนุษย์เป็นสากล ให้สุด โอนให้กันไม่ได้ บ่แบ่ง เสมอภาค สดใส บ่เลือกใคร เป็นใคร ไม่จำกัดพึ่งพา
ปรบมือให้ตัวเองครับ
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เป็นสากลให้สุดโอนให้กันไม่ได้
แก้มแดงๆหน้าตาสดใส อ้วนนอกจนถึงภายใน อ้วนนอกจนถึงภายในทั้งอ้วนทั้งใหญ่อ้วน number one ทั้งอ้วนทั้งใหญ่อ้วน number one สุขสันต์ผู้ใดมีเมียอ้วนสุขสันต์ผู้ใดมีเมียอ้วนผิวบางนวลบางตามผ้าห่ม
นะครับเราได้ไปอีกที่หนึ่งคือ
ตลาดเมืองเก่านั่นเองนะครับก็คือเราได้ไปแจกแผ่นพับให้ความรู้กับคนที่มาซื้อของ
พ่อค้าแม่ขายนะครับ
ใช่ครับ
ขาย
โอ้ยคำนางมามาน้องและมาฟังไอเรา
บ่เลือกใคร เป็นใคร ไม่จำกัดพึ่งพา
โอ้เฮ็ดภาษามือเฮ็ด
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำงานและประกอบอาชีพอย่างอิสระนะครับแล้วก็ทางภาครัฐนะครับควรจัดสรรสถานที่นะครับให้ร้านค้าหรือตลาดนัดนะครับแล้วก็จัดสรรที่
ความเป็นมนุษย์เป็นสากลให้สุดโอนให้กันไม่ได้ บ่แบ่งเสมอภาคสดใสบ่เลือกใครเป็นใครไม่จำกัดพึ่งพา เข้า มาช่วยกันสร้างให้สันติภาพเกิดขึ้น
ร้านค้านะครับแล้วก็ผลตอบรับดีมากเลยครับทุกคนให้ความ สนใจแล้วก็
พ่อค้าแม่ค้ารู้เรื่องสิทธิมากขึ้น
ใช่ครับแล้วก็สนุกสนานไปกับพวกเรานะครับพร้อมกับความรู้ที่ได้ครับ
ใช่
และเราได้นำความรู้ทั้งหมดไปเผยแพร่ให้กับวิทยาลัยนาฏศิลป์ทั้ง 16 แห่งทั่วประเทศนั่นเองนะครับ
ใช่ ก็จะมีในส่วนของภาคกลางนะครับก็จะมีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายา วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรี และวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีครับ
ภาคเหนือนะคะก็จะมีวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยค่ะ
ครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์101นะครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมานะครับ
ใช่ค่ะ และในส่วนของภาคใต้นะคะ ก็จะมีวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชค่ะ แล้วก็วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงค่ะ
และอีก 3 ที่นะครับก็คือ วิทยาลัยช่างศิลป์สุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็วิทยาลัยช่างศิลป์ลาดกระบังนะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายนะครับก็คือวิทยาลัยช่างศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งพวกเราเนี่ยก็อยากได้ให้แบบพี่น้องของเราหรือว่าเครือข่ายของเราเนี่ยได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน
ให้ทุกคนเข้าถึงเรื่องสิทธิได้มากที่สุดเลยค่ะ
ใช่ครับ
ครับสำหรับการต่อยอดนอกเหนือจากการสร้างศิลปวัตกรรมนะครับ ในอนาคตพวกเรามีความคิดว่าจะนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ให้กับชุมชนที่มีความหลากหลายทางเพศ อายุนะครับ แล้วก็เมื่อวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ไปเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม เราก็จะนำสื่อตัวนี้ไปเผยแพร่อีกด้วยนะครับ
และในโอกาสนี้กระผมในนามตัวแทนวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ขอขอบพระคุณสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ที่ได้ให้โอกาสพวกเราเข้าร่วมโครงการ เยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจและยืนเคียงข้างสิทธิมนุษยชนครับ และพวกเราขอสัญญาว่าจะเป็นเยาวชนที่เคารพสิทธิ และนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาตนเอง และประเทศชาติสืบไป
ศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ เป็นสากลให้สุด โอนให้กันไม่ได้ บ่แบ่งเสมอภาคสดใส บ่เลือกใครเป็นใคร ไม่จำกัดพึ่งพา
วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์
ขอขอบพระคุณครับ
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เป็นสากลให้สุดโอนให้กันไม่ได้ บ่แบ่งเสมอภาคสดใสบ่เลือก
ตีกลองกับเล่นพิณเดียวกัน